มา
ได้ไหม เป็นอย่างนู้นเป็นยังไง
ว่าให้มาก็เดินสวยๆเลย
อ๋อ ก็นึกว่าบันทึกแล้วไง
ก็กดเรื่อยๆ
มาจากไหนลูก มาจากไหนคะ
เพชรบุรี
เพชรบุรี อ๋อ มาจากเพชรบุรี
อุ้ย ฉันจะเอาภาพที่ฉัน เอ้าเธอกดช้าหน่อยนะใช่ไหม แล้วพี่ชายของเธอว่ากดเลย
น้องๆเข้ามาจากเพชรบุรีค่ะ
สวยไง จะทันไหม
ถึงแล้วนะคะ เขางู
เอาอ๋อนึกว่าขี้แมว
เคยจะมาหลายครั้งแล้ว ไม่ได้มาสักที วันนี้ได้โอกาส
ไม่เอาตรงนี้มันทำไมลูกเธอไม่ถ่ายรูป
วันนี้ได้โอกาสไรอันมาแสดงที่
ถ่ายทำไมลูก
ราชบุรีเลยได้มา ถ้าไม่ได้ไรอันก็คงไม่ได้เที่ยวค่ะ
สวยๆแล้วไม่อยากถ่าย
ก็ เนี่ยก่อนจะไปชมคอนเสิร์ตไรอันเราก็มาเที่ยวกันก่อน เนาะ สถานที่ต่อไปที่ไหนโปรดติดตามจ้า สวยงามมาก
ยังไม่เข้าโอเค
สะพานเขางู
เด็ก
บรรยากาศรอบๆสวย
ว่าเองเด็ก มันถ่ายมันจะอยู่แบบนี้
เขาเรียกว่าถ่าย
ก็ให้มันดัง
น้ำเขียว ปลาเยอะแยะ